สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้ก็มาดูการคั้นส้มก้านดอกผักคันจองค่ะ ใส่เกลือลงไปสามช้อนโต๊ะจ้า น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ลงมือคั้นได้เลยค่ะ บีบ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 นวดนวดนวดเลยค่ะ คลิปนี้คุณพันธ์จะร้องเพลงสระเอะให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่คุณพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเอง เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เอกับอา เออาคือสระเอ เอกับอา เออาคือสระเอ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เอกับอา เออาคือสระเอ เอกับอา เออาคือสระเอ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู ว่าเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 จบแล้วค่ะ เพลงสระเอะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่มาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ทุกกำลังแรงใจก็ถือว่ามีคุณค่ายิ่งเลยค่ะ พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวเราล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดเสร็จเรียบร้อยเราใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะเลยค่ะ ใส่ชูรส หนึ่งช้อนชา ใส่น้ำแช่ข้าวลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เรียบร้อยค่ะ คั้นส้มก้านดอกผักคันจองค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ตุลากันกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ พบกับคมพันธุ์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ